ครึ้มพี่น้อง ทั้งข่อยอยู่ ทั้งสวีเดนตอนตะวันตกเฉียงใต้ คือสิบ่เป็นตาแหลกง่ายแท้ อันนี้ เอาทรพีออก ตำ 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 โอ้ย หลงขั่วมะเขือเทศบัดนี้ สิได้แจ่วใส่บักนาว แจ่วบักนาวแล้ว ใส่ทั้งแจ่วปลาร้าตอน ปลาร้าขวดพี่น้องเอ้ย ปวดแขน ถือกล้องเอง ตำเอง เฮ้อ บันเทิง กินผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียว กินผู้เดียว แต่ว่าสิไปหาหลานอยู่แลง คือสิเอาไปตักไปให้ลูกนำล่ะพี่น้อง ลูกข่อยเฮ็ดกินบ่ถนัดปานใด บ่ค่อยเป็น อาหารให้ลูกก็เมื่อยล่ะ อาหารให้หลานก็เมื่อยล่ะ ย้านลูกเมื่อย แม่ก็อยากเฮ็ดแนวกินไปให้ลูกนะ ลูกเขยก็มากินแจ่ว โอ้ย ปีเตอร์ นายปีเตอร์ คุยแจ่วมัน อีหยังอะโลด ฝรั่งกินเผ็ด เป็นตาหน่าย โอ้ย อันเตาใหม่ อันเพดานเตาใหม่ก็จักสิมาเปลี่ยนให้ข่อยยามใดนี่ พี่น้อง นี่ โบราณแฮง เอามาไว้ก็บ่ทันมาเฮ็ดให้อีก บ่แล้วจักเทื่อ โอ้ย คั่วบักพริกตำแจ่วพี่น้อง พอแล้ว คั่วมันยังบ่เหม็นเขียวจ้ะ ตำดิบก็ได้ แต่ว่ามันเหม็นเขียวจ้ะ ข้าวเหนียวก็สุกแล้วจ้ะ ข้าวเหนียวก็สุกแล้ว เหลือแต่นึ่งปลาบัดนี้ เอ้า แก๊สข่อยเบอร์ใดนี่ ก็มีพริกเขียว พริกส้ม พริกจินดา หอม กระเทียมจ้ะพี่น้อง ก็มาพาตำแจ่วพริกสดเนาะพี่น้องเนาะ แจ่วพริกสดปลาร้าต่อนจ้ะพี่น้อง แจ่วพริกสดปลาร้าต่อนก็สิได้ที่ละปิดเตาจ้าพี่น้อง มันสิอบดอกพี่น้อง บักพริกนี่มันสุกบ่ได้ พริกเขียวมันหน่วยใหญ่มันหนาจ้ะ มันก็เลยบ่อันนี้พี่น้องเลย กินข้าวสิเว้าหยังสู่ฟัง ครึ้มพี่น้อง ทั้งข่อยอยู่ ทั้งสวีเดนตอนตะวันตกเฉียงใต้ คือสิบ่เป็นตาแหลกง่ายแท้ อันนี้ เอาทรพีออก ตำ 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 โอ้ย หลงขั่วมะเขือเทศบัดนี้ สิได้แจ่วใส่บักนาว แจ่วบักนาวแล้ว ใส่ทั้งแจ่วปลาร้าตอน ปลาร้าขวดพี่น้องเอ้ย ปวดแขน ถือกล้องเอง ตำเอง เออ บันเทิง กินผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียว กินผู้เดียว แต่ว่าสิไปหาหลานอยู่แลง คือสิเอาไปตักไปให้ลูกนำล่ะพี่น้อง ลูกข่อยเฮ็ดกินบ่ถนัดปานใด บ่ค่อยเป็น อาหารให้ลูกก็เมื่อยล่ะ อาหารให้หลานก็เมื่อยล่ะ ย้านลูกเมื่อย แม่ก็อยากเฮ็ดแนวกินไปให้ลูก ลูกเขยก็มากินแจ่ว โอ้ย ปีเตอร์ นายปีเตอร์ คุยแจ่วมัน อีหยังโลด ฝรั่งกินเผ็ด เป็นตาหน่าย โอ้ย อันเตาใหม่ อันเพดานเตาใหม่ก็จักสิมาเปลี่ยนให้ข่อยยามใดนี่ พี่น้อง นี่ โบราณแฮง เอามาไว้ก็บ่ทันมาเฮ็ดให้อีก บ่แล้วจักเทื่อ โอ้ย ขาดผงขาวบ่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ผงขาว ผงขาว <laughs> ชูรสพี่น้อง ชูรส ข่อยเอิ้นผงขาว ผงขาว ผงขาว ขาดผงขาวแล้วสิได้ ชูรสตัด หลังจากที่พริกตำไว้เนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาปรุงเนาะจ้ะ ทีนี้ ชูรสลงไปแล้วเนาะจ้ะ ชูรสลงไปแล้วก็ ทีนี้มือหนึ่งก็ถือกล้องเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาตราพ่อใหญ่วิรัตจ้ะ บ่คาวพี่น้อง ใส่ตำส้ม ใส่แจ่ว ข่อยกินยี่ห้ออื่นมาหลายล่ะ ยี่ห้อพ่อใหญ่นี่ แซ่บแฮง ตำส้มผสมกับนางฟ้า บัดนี้บักปลาแดกเหรอ ปลาแดก ปลาแดกตอนก็ดีจ้ะ นี่ ย่านเค็ม สิบ่เอาน้ำเพิ่นลงเลยจ้ะ สิเอาแต่ตอน สองตอนล่ะพี่น้อง สองตอนล่ะ สองตอนแล้วก็สามตอน ตัวที่สามอย่าเค็มเด้อ โอ้ย สิเอาไปให้อันลูกเขย ลาว เพิ่นหมอมักสีกปีเตอร์ สีกปลาแดก มีลูกสาวข่อยสีกบ่ปานใด จ้ำ จ้ำ อันนี้เอาไว้ถ้าปิ้ง ตัวใหญ่ๆ เอาไว้ถ้าปิ้งพี่น้องซะว่า เดี๋ยวข่อยก็เมือเมืองไทยล่ะ อันนี่ สิ้นตุลานี่ ยังสิเอามาใหม่ อาจสิบ่ขนมาดอก มันบ่คุ้ม มันหนักซื่อๆ มาซื้อเอาอยู่นี่ สรุปปลาแดกใส่สี่โตเด้อพี่น้อง บัดนี้ สี่ตัว สี่ตัวแขนๆ เลยบัด พี่น้องเบิ่ง ผงขาวก็ใส่แล้วเนาะค่ะผงขาว ข้อยก็เอิ้นไปผงขาวข้อยว่า ชูรสนั่นล่ะพี่น้องข้อยก็เอิ้นผงขาว พี่อันนั้น พี่เจ้านายนายจ้างข่อยคนอังกฤษนะ เมียฝรั่งคนอังกฤษแล้วว่าข่อยเอิ้นแล้วว่า เฮ็ดน้ำจิ้มยามใดผงขาวแล้วว่าบักนาวจ้ะ บักนาวเพียงหนึ่ง หลงเอามะเขือเทศมาขัวใส่พี่น้องเอ้ย มะเขือเทศ หลังมือพี่น้องบ่เฒ่าแล้วเนาะ หลังมือมันก็ขึ้นกาขึ้นหยังตัว ไปตามอายุตามวัยเนาะ มื้อนี้พาเข้าครัวค่ะข้างนอกฝนตกพี่น้องฝนตก แล้วก็โคเลโคเลนะจ๊ะ ตำแจ่วปลาร้าดิบนึ่งปลาจ้ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็อยู่ในกล่อง เพราะว่า ข้าวเหนียวบ่มีกล่องใส่เนี่ยก็เว้าไปเรื่อยเปื่อย ข้าวเหนียวบ่มีกล่องใส่กล่องเอาไปไว้เอาข้าวเหนียวไปให้หลานแล้วก็หลงเอากล่องมาข้อยก็ได้ ไปเรื่อยๆเด้อมันยัง คนเล่บัดนี้ ไม่ อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีขายดอก มีขายหมดซุอย่าง อันนี้บ่มีขาย ต่างประเทศจะกินต้องกินเองตำบักหุ่งนี่ยังมีเด้พี่น้อง ตำบักหุ่งไปกินร้านอาหารก็มีนะตำถาดตำบักหุ่ง ตำลาวตำไทย ข้าวแกงข้าวเตี๋ยว อะไรเอ่ย อยู่เมืองนอกที่ไม่มีขาย นี่ตัว สิไปซื้อหยัง ที่แรกข้อยว่าสิสั่งเป็นกระปุกแล้วพี่น้องเขาเจ้ามีขายแต่กี้ข่อยก็หอบมาถึงเมืองไทย แจ่วปลาร้าพริกต่อนรสแซ่บ มาเด้อจ้าพี่น้องสิยกหม้อนึ่งปลาลง